สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์พันต่วน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลอยหลังวิไล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมัสรินกระปา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ
วันนี้นะคะ หนูก็จะพาทุกท่านมาชมห้องศูนย์ข้อมูลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในด้านการศึกษาในวันนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะพานำชมกันภายในห้องนะคะ อันดับแรกเลยก็ตอนที่เราเข้ามาในห้องนะคะ เราก็จะมาถวายทำความเคารพพระฉายาลักษณ์ของเราค่ะ ถวายความเคารพ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ถวายความเคารพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ถวายความเคารพ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินี ซึ่งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็คือกรอบแนวคิดที่มุ่งเน้นให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดความยั่งยืนสืบต่อไป คำว่าพอเพียงนั้น คือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป โดยตั้งอยู่บนหลักสำคัญสามประการ คือมีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ เราจะมาดูอย่างแรกกันก่อนนะคะสองเงื่อนไขประกอบไปด้วย เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมค่ะ เงื่อนไขความรู้คือเราจะต้องมีความรอบรู้เกี่ยวกับทางด้านวิชาการต่างๆให้รอบด้าน มีความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้น มาพิจารณาให้มาเชื่อมโยงกันค่ะ เงื่อนไขคุณธรรม คือเราจะต้องมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ สุจริต อดทน ภาคเพียร มุ่งมั่น ใช้สติปัญญาของตนเองในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ ต่อมานะคะก็คือสามหลักการค่ะ จะประกอบไปด้วย ความพอประมาณ ความมีเหตุผล ความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ อย่างแรกนะคะ ความพอประมาณก็จะหมายถึงความพอประมาณในทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ไม่มาก ไม่น้อยเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เกิดความเดือดร้อนค่ะ ต่อมาความมีเหตุผล คือการที่เราจะตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลค่ะ ต่อมาค่ะ หลักความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ก็จะหมายถึงการเตรียมตัว เตรียมความพร้อมที่จะรับผลกระทบต่างๆ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในอนาคตและปัจจุบันค่ะ ต่อมานะคะก็คือสี่มิติ ประกอบไปด้วย ด้าน วัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมค่ะ มาดูด้านวัตถุกันก่อนนะคะ ก็คือการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ส่วนด้านสังคมนั้นคือการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีความสามัคคีต่อกันค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อม เราจะใช้ทรัพยากรอย่างรู้ค่า มีคุณค่า และทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สุดท้ายนะคะ ด้านวัฒนธรรม เราจะต้องรักและเห็นคุณค่าในความเป็นไทยของพวกเราค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นสามศาสตร์ ศาสตร์ที่หนึ่งคือศาสตร์พระราชา คือหลักการทรงงานโครงการในพระราชดำริ พระบรมราโชวาทหรือพระราชดำริ พระราชดำรัส สอง ศาสตร์สากลค่ะ ความรู้ตำราบทความงานวิจัยค่ะ ต่อไปคือศาสตร์ท้องถิ่น ภูมิภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้านค่ะ และสอดคล้องกับสี่พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีการมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัยค่ะ
และภายในห้องนี้นะคะ ก็จะยังมีเก้าคำพ่อสอน ซึ่งเป็นคำสอนพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ค่ะ หมายความว่าคนเราจะเอาแต่ได้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องรับและให้ค่ะ หมายความว่าต่อไปและเดี๋ยวนี้เมื่อรับสิ่งใดมาก็จะต้องพยายามให้ค่ะ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ การเอาชนะใจตน ในการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตของคนเราเนี่ย เราจะต้องข่มใจไม่ทำกระสิ่งทำสิ่งใดๆที่เรารู้สึกด้วยใจจริง ว่าชั่วว่าเสื่อม เราจะต้องฝืนต้านความคิดและความประพฤติทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าขัดกับหลักธรรมะค่ะ และทางด้านนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ หนูก็จะยกตัวอย่างง่ายๆสองข้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทำให้ง่าย คือการคิดค้นดัดแปลง แก้ไขงานให้ง่ายตามแนวพระราชดำริค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ คือการพึ่งพาตนเอง การพัฒนาตามแนวพระราชดำริ เพื่อการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น เพื่อให้เรามีความแข็งแรงพอที่จะดำรงชีวิตได้ต่อไปค่ะ ซึ่งจากหลักคำสอน หลักการทรงงาน พระราชกรณียกิจต่างๆ นำมาสู่โครงการในพระราชดำริกว่า สี่พัน กว่าโครงการค่ะ ส่วนผู้ที่จะศึกษาหาความรู้ค้นคว้าความรู้ต่างๆ ก็จะสามารถมาสืบค้นข้อมูลได้ภายในสื่อเทคโนโลยีของเราค่ะ หนูจะยกตัวอย่างโครงการในพระราชดำริสั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โครงการแกล้งลิง โครงการแก้มลิง โครงการหญ้าแฝก โครงการช่างหัวมัน กังหันน้ำชัยพัฒนา โครงการฝนหลวง โครงการสวนจิตรลดา โครงการพระดาบส โครงการหลวงดอยคำ และอีกมากมายเลยค่ะ และก็จะยังมีแอนิเมชันเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริอีกด้วยนะคะ หนูก็จะพาทุกท่านมาดูแอนิเมชันโครงการพระราชดำริ โครงการทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
เกษตรทฤษฎีใหม่ พออยู่ พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง จากการที่พระบาทสมเด็จพระ
จากหลักการทรงงานต่างๆ หลักคำสอนต่างๆ นำมาสู่ความพอเพียง หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริ การแบ่งสัดส่วนพื้นที่ทำกินเพื่อการพึ่งพาตนเองค่ะ ซึ่งก็จะประยุกต์ไปสู่โคกหนองนาโมเดล คือการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาชุมชนค่ะ ซึ่งหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ของเราได้ทรงเสด็จสวรรคตไปแล้ว ต่อมาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่ สิบ ก็ได้ทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ที่มีความหมายว่าการศึกษานั้นต้องมุ่งเน้นสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนทั้ง สี่ ด้านค่ะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม สาม มีงานทำมีอาชีพ และ สี่ เป็นพลเมืองดีค่ะ จากหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากพระบรมราโชบายด้านการศึกษาและคำสอนต่างๆ ทางโรงเรียนของเราจึงได้น้อมนำหลักคำสอนนี้ มาลงสู่ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมด ห้า ฐานด้วยกันค่ะ ก็จะมีอยู่ดังนี้ค่ะ ฐานที่หนึ่ง
ฐานที่หนึ่งนะคะ ฐานการคัดแยกขยะด้วยวิธี สาม อาร์ ค่ะ เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยรักสะอาดคัดแยกขยะได้ถูกต้องค่ะ ส่วนน้องๆอนุบาลที่ยังไม่สนใจในเรื่องตรงนี้ แล้วก็จะมีนิทานน่ารักน่ารักเกี่ยวกับการคัดแยกขยะให้น้องน้องอนุบาลค่ะ
และต่อมานะคะ ก็คือฐานน้ำหมักชีวภาพ เกิดจากการที่นักเรียนทานอาหารไม่หมดก็จะมีพวกเศษพืชผักผลไม้ต่างๆในโรงอาหารเหลืออยู่ค่ะ เราก็จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการนำมาทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อที่จะนำไปรดดูแลบำรุงต้นไม้ เพื่อให้เจริญเติบโตงอกงาม ไม่มีแมลงศัตรูพืช กำจัดกลิ่นเหม็นค่ะ
ส่วนฐานแปรรูปอาหารจากใบย่านางนะคะ ทางโรงเรียนของเราเนี่ยได้เล็งเห็นว่าใบย่านางเนี่ยเป็นพืชที่ขยายพันธุ์เร็วค่ะ และนอกจากนี้ยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะ ทางโรงเรียนของเราก็เลยคิดที่จะแปรรูปอาหาร แต่ก่อนที่จะแปรรูปอาหาร ทางโรงเรียนของเราก็ได้ศึก ษาก่อนนะคะ หลังจากที่โรงเรียนของเราได้ศึกษาแล้วก็พบปัญหาว่าใบย่านางบางคนไม่สามารถรับประทานได้เนื่องจากใบย่านางมีรสขมค่ะ โรงเรียนของเราก็เลยนำมาแปรรูปเป็นขนมต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมดอกจอกใบย่านาง คุกกี้ใบย่านาง เค้กใบย่านาง ปุยฝ้ายใบย่านาง วุ้นใบเตยใบย่านางค่ะ ฐานต่อไปนะคะก็คือฐานพืชผักสวนครัวค่ะ โรงเรียนของเราเนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวเป็นของตัวเองค่ะ เพื่อเข้าโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวัน นอกจากนี้โรงเรียนของพวกเรายังให้นักเรียนได้ลองปลูกพืชผักเป็นของตัวเองด้วยค่ะ โดยไม่ใช้สารพิษเลยค่ะ นักเรียนก็จะมีความอดทน ตรงต่อเวลาและมีความพอประมาณค่ะ
และฐานนี้นะคะก็คือฐานออมทรัพย์ เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนมีความประหยัด อดออม มัธยัสถ์โดยนักเรียนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับทางทำบัญชีรายรับรายจ่าย การวางแผนการใช้จ่ายเงิน แบ่งเงินให้เป็นสัดเป็นส่วนก่อนที่จะนำไปใช้จ่าย มีคุณธรรมในเรื่อง ความมีวินัย ซื่อสัตย์ต่อตนเอง มีความประหยัด มัธยัสถ์และนักเรียนของเราก็จะได้มีเงินสำรองไปใช้ในอนาคต อย่างเช่น เป็นทุนการศึกษาต่อ หรือเวลาที่บาดเจ็บได้ได้ไข้ได้ป่วยค่ะ ซึ่งจากการที่หนูได้นำเสนอห้องศูนย์ข้อมูลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้นะคะ ก็คือห้องที่รวบรวมศูนย์ข้อมูลการเรียนรู้แบบครบวงจร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกด้านค่ะ วันนี้พวกหนูขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ